สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ในสวนน้อยร้อยอย่างนะครับผมทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับผมก็มาอยู่ลพบุรีได้ปีที่6แล้วนะครับผม ก็นี่ครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับเราก็จะมาแปรรูปนะครับ กล้วยนะครับเป็นกล้วยเบรกแตกเนาะมันไม่เปลืองน้ำตาลนะครับผมไอ้เครือนี้ยัง ลูกเล็กนะครับแต่ว่า ลูกใหญ่ผมตัดลงมาแล้ว ครับ เวลาดูว่ากล้วยพร้อมตัดหรือยังก็มาดูจุกนะครับจุกเขาจะหลุดนะครับ ปลายจุกจะหลุดอย่างเงี้ยแก่แล้วนะครับแก่แล้วลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก สมบูรณ์มากเลยครับผม เราจะไม่ได้ใช้กล้วยแบบนี้ทำกล้วยเบรกแตกนะครับเราต้องไปบ่มให้สักประมาณเริ่มเหลืองนะแล้วเราค่อยไปทำกล้วยเบรกแตกถ้าแบบนี้จะเป็นกล้วยฉาบครับท่านผู้ชมอย่างเงี้ยทำกล้วยฉาบได้ครับเดี๋ยวเราไปบ่มให้กล้วยเหลืองก่อนนะครับ เราก็นำกล้วยนะครับมาบ่มแบบธรรมชาตินะครับเอาวางไว้ในบ้านเราเดี๋ยวเขาก็สุกนะครับผมไม่ต้องรอให้สุกมากนะครับ ไม่งั้นจะงอมมากเวลาจะทำชิ้นลำบากเนาะ ครับเวลาก็ผ่านไปเกือบอาทิตย์แล้วครับกล้วยมันสุกไม่เท่ากัน น่าจะทำประมาณสักหวีหนึ่งก่อนเนาะครับผมอันนี้เราทำกินนะเราไม่ได้ทำขายแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าทำขายเนี่ยกำไรดีมากเลยนะครับผม ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาปอกกล้วยกันเลยเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับแล้วเราก็นำลงทอดครับท่านผู้ชม ชิ้นอาจจะหนาหน่อยนะครับผมใช้มือหั่นเอานะครับไม่ได้มีเครื่องสไลด์อันนี้คือทำกินนะครับผมแต่ถ้าทำขายเนี่ยเราอาจจะต้องหั่นบางๆนะครับผมได้หลายชิ้นเนาะนี่กล้วยแค่5ลูกนะครับเต็มจานเลยนะครับผมถึงว่าได้กำไรดีมากนะครับยิ่งปลูกเองด้วยแบบนี้เนาะทำกินทำขายได้เลยล่ะครับผมเดี๋ยวจะไปตั้งกระทะนะครับร้อนๆนะครับผม แล้วก็ค่อยลงกล้วยลงไปนะครับผม เปลือกกล้วยเนี่ยเราจะทิ้งนะเราเอาเป็นปุ๋ยได้นะครับใส่ผักใส่ต้นไม้เรางามดีมากนะครับได้กับทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นนะครับผมเปลือกกล้วยมีประโยชน์มากเลยครับ ครับเมื่อน้ำมันร้อนนะครับดีแล้วเนาะเราก็จะนำกล้วยลงไปทอดเลยนะครับท่านผู้ชม ใช้ไฟกลางๆนะครับผม กล้วยจะได้ไม่ไหม้แล้วก็จะได้สุกนะครับ เหลืองกรอบอร่อยนะครับใช้ไฟกลางๆเนาะนี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราจะนำกล้วยลงไปนะครับ เมื่อใส่กล้วยลงไปในน้ำมันที่ร้อนนะครับไฟกลางๆแล้วเนาะกล้วยจะเริ่มเซ็ตตัวประมาณ 1-2 นาทีนะครับเราก็ค่อยๆเกลี่ยนะครับผมใช้ทัพพีหรือตะแกรงก็ได้นะครับผม ค่อยๆเกลี่ยให้กล้วยไม่ติดกันนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยนะครับนี่คือกล้วยเหลืองแล้วเนาะ ไม่ต้องใช้น้ำตาลนะครับมาฉาบด้วยกล้วยเบรกแตกเนี่ย มันจะมีความหวานนะครับของกล้วยที่สุกแล้วนะครับใช้กล้วยสุกแล้วนะแต่ว่าสุกแบบว่า สุกใหม่ๆนะครับผม หอมมากๆเลยนะครับดูสิครับ รอให้กล้วยสุกนะครับผมทอดใจเย็นๆนะครับไฟกลางๆถ้าทอดไฟแรงนะครับกล้วยจะไหม้ก่อนนะ หอมมากๆเลยครับ เมื่อกล้วยนะครับ กรอบสุกแล้วเนาะเราก็จะนำไปพักนะครับ พักไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันเราก็จัดเสิร์ฟนะครับผม นี่นะครับทำกินทำขายได้เลยนะครับผมลองชิมดูนะครับผม กรอบอร่อยมากเลยครับ มีความหวานแบบธรรมชาติครับท่านผู้ชม อร่อยครับผม ที่จริงต้องแผ่นบางกว่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ